Thought that was you.
สวัสดีครับแต้มนะครับ วันนี้ อยู่ในเกม Jedi Fallen Order เจอกับ เหมือนมานั่งดู สัตว์ในอุทยาน ก็เป็นเกม เหมือนที่มันเหมือนเกมแพลตฟอร์มนะครับผมมันกระโดดกระโดด ตอนนี้เล่นไปไม่ถึงชั่วโมง แต่ว่ารู้สึก ว่าภาพสวย จริงก็ดูแบบอินนะจริงผมเล่นแล้วผมนึกถึงเกมแฮร์รี่พอตเตอร์มาก คือเหมือนแบบ เรารู้สึกเหมือนเราอยู่ในโลกนั้นจริงๆ แล้วก็เรามีพลังวิเศษจริงๆ แต่ต่างกันอย่างเดียวก็คือ เป็น คือผมว่ามันมีความเป็น puzzle สูงอะ คือถ้าเกม Hogwarts Legacy มันจะดูแบบ เหมือน Open World ตรงๆ แต่อันนี้เท่าที่ผมเล่นไปชั่วโมงนึงเนี่ยผมดูงงกับแผนที่มาก มันเป็นสามมิติ ส่วน Action Combat ผมว่าโอเค แต่ผมงงแผนที่อย่างเดียวครับ ดูแผนที่ จะเป็น feel แผนที่อย่างเงี้ย คือหรือผมอาจจะงงกับภาพสามมิติง่าย <laughs> กว่าชาวบ้านเขาก็เป็นได้ แต่ไอตัว แฮร์รี่มันจะ ไง มันจะตรงๆมันเป็นบ้าน มันเป็นโลกมันสี่เหลี่ยม แต่นี่มันดูเหมือนแบบโลกมันไม่ได้สี่เหลี่ยมเป๊ะๆผมเลย ดูไม่ออก แล้วผมต้องไปไหนต่อเนี่ย ก็ อุ้ยที่ไหนเนี่ย
Racy there?
Ancient Wall
Oh, it's on.
เนี่ย ผมว่าคือฉากอะไรเงี้ยเวลามันเข้าซีนมันดูแบบ ทำถึงนะครับผมเลยผมว่ายิ่งถ้าคุณอ่านเนื้อเรื่อง มาด้วยเนี่ยมันได้ยิ่งคือถ้าคุณอ่านอยู่ในโลกของจักรวาล Star Wars
We're not finished yet.
มันจะสนุกมากกว่าเดิมเหมือนผมถ้าเล่น
Okay, you probably would have won.
เกม feel ซามูไรหรือ
Probably.
แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยคือเราอินเราอยู่ใน อ่านจักรวาลนั้นเยอะอะไรประมาณนี้ ว้าว meditate อันนี้ไม่เหมือนปุ่ม save นะผมขอ กดดูก่อน เนี่ย มี skill tree นะครับ มีให้เราอัพบ้าง มันต้องเป็นเส้นใช่ไหม อะไรเนี่ย maximum life คืออะไร กดยังไงอะว่าเอา อ๋อมันเดินไม่ได้ต้องเดินนี่ What โอ้เอ็ก คือแสดงว่าผมเนี่ยเพิ่งเล่นต้นๆเลยเนี่ย เป็น skill up อันแรกเลยไหมเนี่ย นะครับผม Over Dash โอเค แล้วผมก็กดพัก นะครับระบบเกมก็เป็นจุด save ผมว่าชัดเจนดี แล้วก็เฟี้ยวดีด้วย นี่เรา interact ว้าว
Amazing.
ช็อตเมื่อกี้ cutscene หนังได้เลย โอเค เดินสำรวจกันดีกว่า อะไร
You all right, BD?
Well done, whoever you are. You have passed the test I left behind and gained access to the vault and this recording, one of many encrypted logs stored in the droid. I am Master Eno Cordova.
<laughs>
I may not know your name, but I know your purpose. The fate of the Jedi Order lies in your hands.
Jedi Order
This place, this vault, is a sacred temple built by a vanished civilization known as the Zeffo. Meditating here, I was granted a premonition through the Force, a vision of doom.
คือ โลกมันก็ล้ำไปข้างหน้า นะ
I have placed inside this vault a Jedi holocron
Jedi Holocron
containing a list of the names and locations of young Force sensitives
โอ้ยคุยนานจัง skip ได้ปะเนี่ย
throughout the galaxy. Ahead, you will find the inner chamber of the vault, but also another test. I can only trust this holocron to someone who has followed my path and understands. Seek out the hidden tombs of the three sages and learn to perceive the mysteries of the Force as the Zeffo once did.
Sages
In this droid, you will find everything you need to succeed on this journey.
อ๋อเออ
Go to the Zeffo homeworld. There, you will find peace in the eye of the storm. Good luck, Jedi.
Jedi คือเราเป็น Jedi เหรอ
And may the Force be with you.
May the force be with you. Yes.
I guess you were the someone I was supposed to meet.
ทีนี้
You know, I've been alone for a while now. Without any purpose, just hiding. There's no way to live. Not for a Jedi. Or a droid. Maybe Cere was right. Maybe we're done hiding. Hey, you want to meet some, friends of mine?
คือมันคงมีจักรวาลของมันอยู่แต่ว่าสงสัยผมต้องไปอ่านเนื้อเรื่องเพิ่มแล้ว จะได้เข้าใจว่าคุยถึงอะไรกัน โอเค ก็เป็น รีวิวง่ายๆนะครับผมเกม Jedi Fallen Order ขอบคุณครับ